ไฮสวัสดี เออเออไฮสวัสดีจ้า นี่ คนนี้นี่แหมเสียงหวานเหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณนะจ๊ะ ว่าแต่วันนี้เราไปกินไอติมฉลองกันดีกว่าไหมอืมนั่นดินั่นดินั่นดิไม่ได้กินไอติมเลี้ยงฉลองกันมานานแล้วเหมือนกัน อืมนั่นดิไปกินกันไหมคนนี้ไปด้วยกันนะ เออขอโทษทีนะจ๊ะคือฉันก็อยากไปแหละนะแต่ว่า คือย่าฉันป่วยหนักน่ะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลงั้นฉันก็เอาตัวกลับบ้านไปทำกับข้าวไปให้ย่าฉันกินก่อนนะ เออขอโทษนะจ๊ะที่วันนี้ฉันไม่ได้ไปกับเธอพวกเธอน่ะขอโทษนะ สงสารคนนี้จังเลยเนาะ ย่าป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลมาตั้งหลายเดือนแล้ว นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารผักผลไม้ไปเยี่ยมย่าของคนนี้เอาไหมดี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 ไอเดียแจ่มเลย ดีเหมือนกันปะไปกันโอเค เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย เสร็จแล้วสินะ เสร็จสักที เอาไปให้คุณย่ากินดีกว่าที่โรงพยาบาลลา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  เอ่อ คุณเทราเป็นไงบ้างคะ ก็เพิ่งกินข้าวไปแล้วก็นอนไปเลยค่ะนอนหลับอะค่ะเพราะแกบอกว่า แกเหนื่อยมากเลยค่ะดีแล้วล่ะค่ะที่ให้เขานอนพักเยอะๆงั้นฉันก็มาตรวจแค่นี้นะคะเดี๋ยวตอนเดี๋ยวฉันจะให้มา ให้ยาแล้วก็มาตรวจความดันแล้วก็ฉีดยานะคะ ตึง ค่ะ คุณแม่คะคุณแม่เป็นไงบ้างคะ แม่ขอหลับก่อนนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่เดี๋ยวไงเดี๋ยว ลูกของของหนูก็จะมาแล้วนะคะ จ้ะ เออคุณหมอเหรอคะเอาเข้ามาได้ค่ะคุณหมอ คุณแม่คะหนูเอาอาหารมาให้คุณย่าแล้วค่ะ ดีมากจ้ะลูก ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่หนู หนูยินดีค่ะ คุณย่าคะกินอาหารฝีมือของหนูหน่อยสิคะ ย่าเขาเพิ่งกินอาหาร อาหารจากโรงพยาบาลไปแล้วจ้ะงั้นอาหารนี้เดี๋ยวแม่จะเก็บไว้ตอนบ่ายนะจ๊ะเผื่อคุณย่าตื่นมาแล้วคุณย่าจะหิว ค่ะคุณแม่จ้ะ คุณแม่คะ อะไรจ๊ะ คือ หนูอยากไปกินไอติมกับเพื่อนนะคะ หนูไปได้ไหมคะ อ๋อ ได้สิจ๊ะ แม่อนุญาต จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ จ้ะ เออ มีอะไรจ้ะลูก คือ อาจจะบอกคุณแม่ว่า หนูไปตัวนี้มันก็ไม่ทันแล้วค่ะ ร้านปิดพอดี อ้าว งั้นเหรอจ๊ะ งั้นไม่เป็นไรนะ งั้นเดี๋ยวค่อยไปกินกับเพื่อนคราวหลังก็ได้ จริงเหรอคะคุณแม่ คุณแม่ไม่ห้ามหนูเหรอคะ ไม่หรอกจ้า แม่ไม่ห้ามลูกหรอก เย้ ขอบคุณนะคะคุณแม่ หนูรักคุณแม่ที่สุดเลย จ้า เย้ งั้นเดี๋ยวไงหนูนั่งรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ จ้าลูก เออเข้ามาได้ค่ะ สวัสดี คนนี่ เพื่อนเพื่อน สวัสดี คนนี่ สวัสดี อ้าวเพื่อนเพื่อนลูกมาแล้วเหรอจ๊ะเนี่ย อ๋อสวัสดีครับคุณแม่ คือผมเอากับข้าวมาเยี่ยมคุณย่าของคนนี่นะครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นห่วงฉันและห่วงย่าฉันด้วย ฉันซื้อไอติมมาฝากเธอด้วยนะ ฉันซื้อช็อกโกแลตของโปรดมาให้เธอด้วยนะ เอานี่ ส่วนฉัน ซื้อไอติมกับขนมญี่ปุ่นมาให้เธอด้วยนะ อันนี้ ฉันเห็นว่าเธอชอบกินไอติมรสมิ้นท์น่ะ จริง ใช่ ฉันชอบกินรสมิ้นท์กับรสวานิลลาแล้วก็สตรอเบอรี่น่ะ ชาเขียวฉันก็ชอบ จริงเหรออืมฉันซื้อมาให้เธอที่เธอพูดมาหมดเลยนะเนี่ย จริงเหรอ ขอบคุณนะ ขอบคุณพูดมากเลยนะที่ ที่ซื้อทุกอย่างให้ฉัน ความจริงฉันไม่ต้องการอะไร แต่ก็ขอบใจนะ จ้า งั้นเดี๋ยวไงพวกเราขอเชิญ ขอพาคนนี้ไปกิน เอ่อ อาหารตอนเย็นได้ไหมคะคุณน้า ได้จ้าแม่อนุญาตจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ จ้ะแต่แม่ดูแลย่าได้ใช่ไหมคะ แต่ดูแลได้สิจ๊ะ ไปเถอะจ้าเดี๋ยวร้านอาหารจะมืดค่ำแล้วเดี๋ยวเราจะติดนะจ๊ะ ค่ะ ไป เมื่อไปกินเสร็จ คุณแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ อร่อยไหมจ้าอาหารเย็นที่เพื่อนเลี้ยง อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่พาหนูไปกินข้าวกับเพื่อน จ้า ค่ะ ว่าแต่คุณย่าตื่นยังคะ ตื่นแล้วจ้า หลานคนนี่ หลานคนนี่ย่าอยากฟังเพลงที่หลานร้องจังเลย หลานร้องให้ป้าฟังได้ไหม เออเออเออคุณแม่ ร้องให้ย่าฟังสิจ๊ะ เออได้ค่ะ เออหนูขอเพลงเกาหลีนะคะ จะได้สื่อกับอารมณ์ของคุณย่าได้มากขึ้น ได้จ้ะ ค่ะคุณย่า
처음부터 그대였죠. 나에게 다가올 한 사람, 단 한 번의 스침에도 내 눈빛이 말을 하죠. 바람처럼 스쳐가는 인연이 아니길 바래요. 바보처럼 먼저 말하지 못했죠. 할 수가 없었죠. You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명에 그대라는 사람을 만나고 멈춰버린 내 가슴 속에 단 하나의 사랑. You are my everything. 안개 속에 피어난 하얗게 물들은 그대 모습, 한순간에 내게 심장이 멈출 듯 다가와 버렸죠. You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명에 그대라는 사람을 만나고 멈춰버린 내 가슴 속에 단 하나의 사랑 You are my everything. Yeah. 시작도 못했던 나의 사랑을 이제는 말할 수 있죠. 누구도 가질 수 없는 기적인데 You are my everything. 뜨거운 내 사랑은 그댄 걸. 계절이 변해도 난 이곳에 멈춰버린 내 가슴 속에 단 하나의 사랑 You are my everything.
จบแล้วค่ะคุณย่า นอนหลับฝันดีนะคะคุณย่า เออแม่เสียงลูกเพราะมากเลยจ้ะแม่ฟังแล้วแม่จะหลับแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะคุณแม่ จ้ะลูกกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะจ้ะเดี๋ยว อ๋อ มาพอดีเลย ฮัลโหล อ๋อจ้าจ้านะอยากจะให้ ลูกไปนอนกับคนนี่ลูกของป้าหน่อยน่ะ จ้า อะไรคะคุณแม่ คือเพื่อนของลูกไงจ๊ะจะมานอนเป็นเพื่อนของลูกไงจริงเหรอคะจ้าเย้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่ จ้าเอาปิ่นโตไปด้วยนะจ๊ะค่ะคุณแม่ อ้า โอ๊ะ คนเป็นอะไรหรือเปล่า อ่าฮะ เจ็บ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วยว่าแต่คุณชื่อว่าอะไรเหรอคะ ผมน่ะเหรอผมชื่อว่าเจมส์ เออคุณชื่อว่าเจมส์ใช่ไหมคะ ใช่ อ๋อค่ะ คุณหล่อดีนะคะอ้าฉันพูดอะไรไปเออเออขอโทษนะคะคือ คือฉันละเมอค่ะไปก่อนนะคะ อะไรของเขานะ เขาก็น่ารักดีนะ เมื่อกี้ฉันพูดอะไรเมื่อกี้ฉันพูดอะไรเข้าไปเมื่อกี้ฉันพูดอะไรเข้าไปอ้า แต่เขาก็หล่อดีเหมือนกันนะ สองเดือนผ่านมา เอ้ย ไป ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ขอบคุณลูกนะจ๊ะที่ดูแลแม่มาตลอด ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ว่าแต่หลานคนนี้ไม่มาแล้วเหรอ สงสัย จะไม่รัก ฉันแล้วสินะ มาสิคะคุณแม่ แต่ว่ากำลังมาอยู่ค่ะ กำลังขึ้นลิฟต์มาอยู่ค่ะ ทำไมมาช้าจัง ไม่ได้ขึ้นลิฟต์แล้วนะ เออ เออสวัสดีค่ะคุณย่า หายดีแล้วเหรอคะ หลานเจสสิก้าไม่ใช่หลานคนนี้ใช่จ้ะ ย่าหายดีแล้ว หนูคิดถึงคุณย่ามากๆเลยนะคะ หนูทำอาหารสุดโปรดให้คุณย่าตั้งหลายอย่างเลยค่ะ อืม กลับไปกินที่บ้านกันเถอะจ้ะ ค่ะ ไปค่ะคุณแม่ เดินดีๆนะคะ จ้ะ
It's time for us to come together. It's the only way that things will get better. It's time for us to take a stand. So come on and lend a helping hand. Fix it up, yeah, it's alright. We'll get it ready by tonight. Mix it up, yeah, help a friend. We'll come together in the end. It's time to show that we've got school spirit. Raise your voice and let everyone hear it. It's time to show that we're strong. So come on, everybody, sing along. Look how we've all come together. Things are only just starting to get better. Look how we've all come together. Things are only gonna get better, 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 better. Fix it up, yeah, it's alright. We'll get it right tonight. Mix it up, yeah, help a friend. We'll come together in the end. Fix it up, yeah, it's alright. We'll get it right tonight. Mix it up, yeah, help a friend. We'll come together, together now.
เราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปนะ ใช่ เย้